สวัสดีครับผมแจ็คประทายนะครับผม วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมจะนำมาให้ทุกท่าน ได้ศึกษานะครับได้รู้จักไปพร้อมกันนะครับผม ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นอะไรนะครับ สร้างจำนวนเท่าไหร่นะครับวิธีการปลุกเสกยังไงนะครับพุทธคุณยังไงนะครับ ซึ่งของทางหลวงพ่อไฉนของเรานะครับไม่ต้องห่วงเรื่องพุทธคุณนะครับผม สุดๆแน่นอนนะครับผมยังไงใครที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับฝากกดติดตามนะครับให้ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม เดี๋ยวจะ เป็นอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเลยครับผม และทุกท่านก็ได้เห็นนะครับนี่คือหล่อรูปหล่อปั้มแซยิดนะครับหรือรูปหล่อ ปั๊ม60ปีของหลวงพ่อนะครับรูปหล่อ ปั๊มนี่นะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ทำเป็นรูปหล่อองค์ลอยของหลวงพ่อแบบปั๊มนะครับ เนื่องจากในวาระครบรอบอายุวัฒนะ60ปีนะครับของหลวงพ่อไฉนครับ รุ่นนี้นะครับได้เข้าพิธีบวงสรวงในพิธียกช่อฟ้าอุโบสถวัดสังฆปรีดีนะครับ และพิธีเถราภิเษกฮดสรงน้ำยกหลวงพ่อเป็น ญาครูไฉนนะครับเป็นการสมณศักดิ์ทางลาวโบราณนะครับ ใต้ฐานนะครับจะเป็นเสือตัวที่1นะครับเดี๋ยวเรามาส่องดูกันอีกรอบนึงนะครับ จำนวนการสร้างน้อยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ จะเป็น นานทีปีหนนะครับจะได้รับดำริจากหลวงพ่อนะครับให้สร้างวัตถุมงคลที่เป็นลักษณะรูปเหมือนของหลวงพ่อนะครับ และพระเครื่องรุ่นนี้นะครับก็เป็น ดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อไฉนนะครับท่านได้คุยกับทางลูกศิษย์ลูกหาไว้ว่านะครับว่าจะ ท่านอยากให้สร้างรูปปั๊มเหมือนองค์ลอยของหลวงพ่อนะครับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับเห็นพ้องต้องกันนะครับว่า ปี 2565 นี้นะครับ เหมาะสมยิ่งนักนะครับผมเนื่องในวาระครบรอบอายุวัฒนะ60 ปีของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ยังเป็น ปีที่ทางวัดนะครับได้จัดงานพิธีใหญ่นะครับอีกทั้งรุ่นนี้นะครับก็ยังได้เข้าวาระพิธีปลุกเสกนะครับตั้งแต่พิธียกช่อฟ้านะครับพิธีเถราภิเษกนะครับถือว่าเสกในวาระที่เป็นมหามงคลนะครับ และเป็นประวัติศาสตร์ยกช่อฟ้าคือการยกของนะครับสูงขึ้นสู่ใจกลางของโบสถ์นะครับอานิสงส์มากมายนะครับพรรณนาอธิบาย10หน้ากระดาษก็ยังไม่หมดนะครับผม แล้วก็ยังอยู่ในพิธีเถราภิเษกนะครับฮดสงฆ์นะครับก็เป็นพิธีจัด ได้ยากนะครับเป็นพิธียกยอนะครับ ยกยศพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้สูงยิ่งขึ้นไปนะครับรูปหล่อปั๊มนี้นะครับจึงได้นามว่ารุ่นหล่อ ยกฐานะยกบารมี ใครที่ได้ห้อยวัตถุมงคลนี้นะครับชีวิตจะไม่มีคำว่าตกต่ำนะครับจะมีแต่สูงขึ้นนะครับ และจะข้ามพ้นอุปสรรคได้ทุกอย่างนะครับ ด้วยความเป็นบารมีแห่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ เป็นของขวัญพิเศษให้แก่ทุกคนนะครับผม รุ่นนี้นะครับหลวงพ่อท่านก็ได้ ให้ชื่อรุ่นว่า ยกฐานะบารมีนะครับผมอยากให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับได้ห้อยได้ใช้กันจริงๆนะครับผม วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับมีการสร้างเพียง 6,269 องค์นะครับผมโดยจะมีเนื้อนะครับ1นะครับเป็นเนื้อทองคำนะครับสร้างจำนวน1องค์นะครับ แล้วก็เนื้อเงินนะครับ สร้างจำนวน260องค์นะครับเนื้อสำริดนะครับ สร้างจำนวน260องค์นะครับเนื้อมหาชนวนนะครับสร้าง560องค์นะครับ เนื้อปอกลูกปืนนะครับสร้าง 1,560 องค์นะครับ เนื้อทองแดงนะครับสร้าง 3,560 องค์นะครับแล้วก็ยังมีเนื้อปอกลูกปืนรองพิมพ์60องค์นะครับเนื้อนวะฝังทองอีก90องค์นะอีก9องค์นะครับ รวมแล้วทุกเนื้อนะครับมีน้อยมากๆนะครับแล้วก็ อนาคตด้านหน้าน่าจะหาได้ยากนะครับผมเดี๋ยวเรามาส่องดูกันแต่ละเนื้อนะครับ เรามาดูเนื้อเงินก่อนเลยนะครับ เนื้อเงินเราก็เห็นนะครับการปั๊มละเอียดนะครับผมตั้งแต่เม็ดตานะครับยัน หว่างคิ้วนะครับจมูกนะครับริมฝีปากครับ สังคตินิ้วมือนะครับ หลวงพ่อไฉนนะครับ เนื้อเงินนะครับจะตอกโค้ดณที่สังคติที่มีกั้นนี้ไว้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับจะตอกวัดสังฆปรีดีที่ฐานนะครับ ที่ยกขึ้นมานะครับ นี่นะครับแล้วก็ ของผมตรงอันนี้จะเป็นเลข45นะครับเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเรามาดูเนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริดนะครับจะตอกโค้ดณที่สังกติเหมือนกันครับแต่ว่าต่ำลงมาหน่อยนะครับผม นี่นะครับ เราจะเห็นนะครับว่า รายละเอียดนะครับ สมบูรณ์นะครับ จมูกตานะครับปากนะครับนี่นะครับ เนื้อสำริดจะเป็นเนื้อที่ มีการหล่อปั๊มแบบนี้มาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับที่ผมทราบพอทราบนะครับที่ได้เห็นนะครับก็จะมี รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมนะครับที่เราได้เห็นและรู้จักกันนะครับ นี่นะครับเนื้อสำริดนะครับต่อไปเป็นอีกเนื้อหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับนี่คือเนื้อมหาชนวนนะครับ เนื้อมหาชนวนเนี่ยนะครับดูพอปล่อยไปนานๆผิวจะออกแก่นะครับแล้วก็แบบจะสวยงามมากนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับจะตอกโค้ดนะที่สังกติด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ สังขปรีดีที่ฐานนะครับองค์นี้จะเป็น409นะครับ ต่อไปเป็นเนื้อป่องลูกปืนนะครับเนื้อป่องลูกปืน นี่ครับ นิ้วมือนะครับสวยมากคมชัดแจ๋วเลยนะครับ เนื้อปอกลูกปืนนี้จะตอกโค้ดหน้าที่สังกติด้านหลังนะครับด้านล่างนะครับ นี่นะครับ620นะครับเลขนี้นะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่ฮะ เนื้อทองแดงที่ตอกโค้ดหน้าที่ฐานนะครับ อันนี้เลข2673นะครับ นี่อันนี้เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อปลอกครับ เนื้อสำริดแล้วก็เนื้อมหาชนวนนะครับ แล้วก็เนื้อเงินนะครับ แล้วก็ เราไปดูใต้ฐานนะครับใต้ฐานเนี่ยสำคัญเลยครับจะ เราทำการใส่ ตัวเสือหัวขาดตัวที่1นะครับหรือตัวครูนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ เป็นตัวครูเป็นตัวดุนะครับถึงขั้นได้ล่ามไว้นะครับแล้วก็ เป็นตัวที่สร้างชื่ออีกหนึ่งตัวนะครับก็ที่เรารู้จักกันและตอนนี้ก็เล่นหากันแพงนะครับคือเสือป่าแตกนะครับ เหรียญเสือป่าแตกนะครับก็ ตอนนี้ทองแดงก็อยู่ 7-8 พันนะครับ นี่นะครับ จำนวนการสร้างน้อยเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เสือหัวขาดตัวที่1ล่ามโซ่นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับ แล้วก็รุ่นนี้ดูตำหนิยังไงนะครับผมก็ดูคร่าวๆแล้วนะครับ คร่าวๆแล้วให้ดูที่ ใต้ฐานนะครับให้ดูจุดตัดนะครับ จุดเดี๋ยวนะ จะเป็นวงๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับจะเป็นโค้ง อันนี้จะเป็นโค้งขึ้นอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับเนี่ย โค้งขึ้นแล้วก็อันนี้เป็นโค้งลงอย่างเงี้ยนะครับ นี่โค้งลงเห็นไหมครับ <coughs> อันนี้ก็โค้งลงนะครับ เราไม่จำเป็นต้องจำว่าโค้งลงหรือโค้งขึ้นนะครับเราให้ดู การตัดที่เจียมาทางนี้นะครับเห็นไหมครับ ลากมาทางนี้จะเป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ เนี่ย แล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่ผมพอสังเกตได้นะครับ ก็ ดูตรง หูครับ หูขวาของหลวงพ่อนะครับ หูขวาของหลวงพ่อเนี่ยจะคมมากนะครับ จุดตัดผ่านนะครับ เนี่ยตรงจุดนี้นะครับ คมมากนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ จะมีแค่ฝั่งเดียวนะครับ เนี่ย ดูที่หูนะครับ เนี่ยคมมากเห็นไหมครับ เป็นทุกเนื้อครับ เนี่ยครับ สังเกตได้ครับ เป็นทุกเนื้อครับ นี่ฮะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ สังเกตหลักๆคือที่หูก่อนนะครับ แล้วก็ มาดูช่วงสังกติกับข้อศอกนะครับ จะมีช่วงจุดตัดที่คมนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ช่วงศอกนะครับ เนี่ย ช่วงข้อศอกตรงนี้นะครับนะ คมนะครับ แล้วก็เนี่ยตรงข้อมือนะครับ ศอกข้อมือแล้วก็สังคตินะครับ สังคติคมยังไงเราต้องพลิกด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ เราจะเห็นนะฮะ เนี่ยตรงช่วงนี้ เนี่ยนะครับ เป็นเหมือนกันทุกเนื้อนะครับ เนี่ยครับ ข้อศอกข้อมือนะครับ เนี่ยฮะ ข้อศอกข้อมือนะฮะ เห็นไหม เห็นไหมครับ ข้อศอกข้อมือ เป็นเหมือนกันนะครับ ทุกองค์นะครับ ผม เนี่ยเราดูด้านขวาได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ สักครู่นะครับ เนี่ย เห็นไหมข้อศอกข้อมือ ข้อศอกข้อมือ ข้อศอกข้อมือนี่ครับ เหมือนกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ หล่อปั้มนะครับแซยิดนะครับ หลวงพ่อไฉน ฉนฺทสาโรนะครับ หรือว่ารุ่นยกฐานะ บารมีนะครับผม ก็ ดูจบแล้วนะครับ อาจจะมีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ข้อมูลอาจจะไม่ครบอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ขอประทานอภัยด้วยนะครับผม ยังไงก็ใครเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์จริงๆนะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวผมจะ มี รุ่นใหม่ๆ หรือว่า รุ่นเก่าๆที่หลวงพ่อทำออกมาแล้วนะครับ ก็จะ นำมานะครับให้ทุกท่านได้เรียนรู้และได้ศึกษาไปพร้อมกันนะครับผม จะได้เป็นการเผยแพร่บารมีหลวงพ่อกันต่อไปนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ